ขอทองเหอะทอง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  ทอง โอ้โห เละครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซิดออนไลน์นะครับ อันนี้จะมาแนะนำนะครับ การใช้ skill ทองเนี่ย เพราะว่ามันใช้ mana ถึงทั้งหมด 1,000 กว่าถูกไหม ทุกอาชีพเลยครับ จะเป็นอย่างนี้กันหมด เห็นปะของหมีมี Air Slash เห็นปะ1,164 Final Blow ใช้อยู่ที่ 1,666 ส่วน Cloud Siren เนี่ยอยู่ที่ 1,201 ขนาด Hot Blood เป็นท่า buff ของเรายัง 1,237 ซึ่งถ้าจะใช้งานจริงๆเนี่ย เอาแบบว่าไม่อัพ Wis เลยเนี่ย เลเวลเขาน่าจะประมาณ 47 หรือ 50 บวกเลยครับ เพราะนั้นยากมากนะ อันนี้มีแค่จะมาบอกวิธีการเพิ่ม SP เพิ่ม mana นะ บางคนก็เรียก SP บางคนก็เรียก mana มันเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอดูอีกทีดิ มันเรียกว่า MP นะครับ MP เรียก MP แล้วกัน อย่างของหมีตอนนี้ 1,176 แล้วหมีสามารถใช้ท่านี้ได้แล้ว เนี่ย ท่าทอง เพราะนั้นเนี่ย การที่เราจะใช้เนี่ย เราก็ต้องพยายามหาของที่มันเพิ่ม MP ถูกไหมครับ หรือว่าเราจะอัพ Wis ก็ได้เนี่ยอย่างหมีก็มีอัพ Wis อยู่แต่เอาอัพแค่52 ของหมีจะใส่ก็คือหมวกเวทนะครับ หมวกเวทมันจะบวกเห็นปะ มันจะบวกพลังเห็นปะ Max MP อยู่ที่ 300 แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากใส่หมวกเงี้ย เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะอยากจะใส่เป็นเซตถูกไหม เพราะว่าอย่างของ Warrior ใส่เป็น 4 เซตมันจะบวก P Attack 2.5 แล้วก็ Crit Damage 2.75 มันก็คือของฟรีถูกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่หมวกก็ให้มาสุ่มปีกเนี่ยครับ สุ่มที่แล้วหาอะไรเนี่ยครับ อันนี้ แล้วสุ่มให้ได้กระเป๋า Devil Bag ครับ มันจะบวก mana อยู่ เอ้ย มันบวก MP อยู่ทั้งหมด 500 แต่ว่าออกยากนะ หมีก็ไม่เคยเปิดได้เหมือนกัน ก็สุ่มให้ได้ครับ เนี่ยมันจะอยู่ในช่องกระเป๋าหมีไม่ได้แต่ว่าหมีได้ปีกทองมาอันนะ แต่ว่า ออฟแม่งเป็นเดฟหมดเลยหมีก็เลยใส่นี่ดีกว่าเห็นปะบวก10แม่งบวกโจมตีตั้งเท่าไหร่วะเนี่ย600อ่ะถือว่าดีมากเลย มันจะเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจะเขียนว่า Devil Bag เลยจะเป็นสีม่วงเลยครับ จะบวก MP อยู่ที่ 500 ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราใส่ท่า เอาง่ายๆนะบวก 500 ตัวเราอ่ะมานะMP อยู่ 300 กว่าใช่ไหมครับ แล้วก็อัพวิสนิดนึงให้ค่า MP เนี่ยเราเกินท่าใหญ่ของเราแค่นั้นเองแค่นั้นเองก็ใช้ได้แล้วนะครับ อย่างของหมี Air Slash มันอยู่ที่ 1,164 ใช่ป่ะ เพื่อนๆก็พยายามใส่ของอ่ะถ้าเกิดเอาแบบประหยัดเลยนะที่เท่าที่หมีคิดก็คือเอาแบบไม่อัพ Wis เลยก็คือ ใส่กระเป๋า Devil Bag บวก500 MP หมีอ่ะมันจะอยู่ที่เท่าไหร่วะ ประมาณ 380 บวก 500 มันก็กลายเป็น 880 แล้วถูกป่ะ แล้วก็ไปใส่หมวก mage จบเลยครับ เราไม่ต้องอัพ Wis ที่เหลือเราก็ไปอัพ strength ยาว อ่ะ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่า Air Slash แรงไหมโหแม่งแรงมากและเท่มาก มันไม่ได้เป็นท่าตีตัวเดียวนะ มันเป็นท่าตีหมู่โคตรแรง เดี๋ยวหมีไปลอง basic ให้ดูนะของท่าวอ สู่โค่ยอ่ะ โดนลุมยังไงก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เอาใครดี อ่ะ เอาพี่มวยแล้วกัน ว้าไปเลย เดี๋ยวหมีจะไปลองท่าหนึ่งให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันว่าท่ามันมีดีกว่าไหม คนเยอะจังอยากลากเยอะๆมากเลย คนเยอะมากเลย อยากลากเยอะๆจัง ตรงนั้นว่างอยู่ครับ 4 ตัวเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตลากมาใช้ท่าให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเท่ขนาดไหน มาเลยพี่ชาย มาให้หมดป่าเลย โอ้โหนักมวยมันต่อยแรงว่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูใช้ท่าดูว้าวสลัดครับป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โห damage 5,000 คูณ 5 25,000 โคตรสวย โคตรเท่ หล่อมากเห็นไหมท่าวออ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูได้ เพราะว่าเผื่อใครอยากจะอัพท่า ก็ลองดูได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับ เพราะว่าขอบคุณนะ อันนี้คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้ง69 แต่ว่าราคาในคอมเนี่ย มันจะมี 40 บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด 6 คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ 6 ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ย สมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ